อ่ะได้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  อะไรนะ โอ้โหผมไม่รู้แล้วไง อ่ะสวัสดีทุกคนไอ้บอยน้ำหน่อยดิ ไลฟ์อยู่ยัง สวัสดี เอาแล้วผมพูดอย่างนี้ได้ยินเหรอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์นะครับวันนี้ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับอยู่ถึงโคราชเรียบร้อยแล้วคาราวานอีสานใต้ถึงโคราชเรียบร้อยแล้วครับเดินทางมาจากอุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์และตอนนี้อยู่ที่โคราชครับอยู่กับผมครับเจ๊ของเราแม่เจี๊ยบของเราครับพี่เจี๊ยบขอเสียงให้คนที่ฟังอยู่ทางไลฟ์หน่อยครับ
ค่ะ วันนี้คาราวานมาถึงที่นี่แล้วนะคะ อบอุ่นตลอดเส้นทางค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับวันนี้เรามีเสืออีสานของเราอีกสองคนอยู่กับพวกเราด้วยเดี๋ยวแนะนำให้ผู้ฟังไลฟ์รู้จักกันด้านขวามือของผมคนนี้ด้านขวามือของผมคนนี้พี่ตีทวีศักดิ์ทักษิณจากสารคามครับนี่คนนี้จะมาเป็นโฆษกเวทีโคราชเย็นนี้นะครับพี่ตีครับและอีกคนครับนี่ หมอแคนแห่งอุบลราชธานีสิงห์อีสานของเราคำพองเทพาคำพี่คำพองกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ฟังไลฟ์อยู่หน่อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกทุกท่าน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานชาวโคราชนะครับ ทุกทุกท่านเมื่อนี้ไปฟังการปราศัยของพรรคก้าวไกลอยู่ตลาดสิวัตรให้ได้นะครับ พี่น้องครับ
ขอบคุณครับตอนนี้เรากำลังรอรถ แห่รถขบวนประจำ คาราวานสายอีสานใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอัปเดตกันอีกครั้งนี่คือการอัปเดตล่าสุดของคาราวานพรรคก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบขอบคุณมากครับด้านขวามือครับขอบคุณคุณพี่ด้านขวามือนะครับขอบคุณมากครับเชฟโรเลตครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับกำลังใจครับ อัปเดตกันอีกครั้งคาราวานสายอีสานใต้ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงเทพมุ่งสู่ทำเนียบของเราตอนนี้ถึงอำเภอเมืองโคราชแล้วครับและคันข้างหลังครับคันข้างหลังรถแห่ประจำรถแห่รถคาราวานประจำสายของเรานี่ครับกำลังเดินทางมาคันใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนะครับระหว่างที่รอรถคันใหญ่แนะนำกันอีกครั้งหนึ่งคนนี้แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุดคนนี้ผู้สมัครของเราครับคุณจัดนะครับคุณจัดแนะนำตัวเองหน่อยครับผู้สมัครของเราโคราชเขตหนึ่งครับ
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ไปให้กำลังใจพรรคก้าวไกลนะครับ มากันเยอะๆ มาชมผู้สมัครทั้ง สิบหก คน สิบหก เขต แล้วอย่างที่เราประชาสัมพันธ์กันตลอด มีผู้ช่วยหาเสียง เอาแบบว่าธนาธรเอาแบบให้แม่เจี๊ยบเนี่ยตะลึงไปเลยว่าคนโคราชมีใจกันให้ขนาดไหน มากันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับและมาฟังเสียง เขตสองครับเขตสองนี่ปิยชาติเขตสองของพวกเราครับโคราชเขตสองกล่าวสวัสดีสั้นๆครับเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเขตสองด้วยนะครับ หลายๆท่านบอกอยากได้ยินเสียงซัวพูด เดี๋ยววันนี้ขอเชิญชวนทุกท่านไปที่เซฟวันนะครับ ผมจะมาพูดให้ทุกท่านฟังอย่างแน่นอน ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องที่ฟังไลฟ์จากช่องทางของพวกเราอยู่นะครับเชิญชวนกันไป ตลาดเซฟวันห้าโมงเย็นเป็นต้นไปสวัสดีครับคุณพี่ไลน์แมนสวัสดีครับไลน์แมนด้านขวามือคุณพี่ไรเดอร์ด้านขวามือนะครับฝากพวกเราด้วยเสร็จงานเมื่อไหร่เจอกันที่เซฟวันนะครับเมื่อวานบุรีรัมย์แตกไปแล้วดูซิวันนี้โคราชจะแตกหรือเปล่าดูซิวันนี้โคราชจะแตกหรือเปล่าอ้าวรถแห่รถแห่คาราวานก้าวไกลเคลื่อนขบวนได้เลยรถแห่คาราวานก้าวไกลเคลื่อนขบวนได้เลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้เสียงจากพรรคก้าวไกลเสียงจากพรรคก้าวไกลครับขยับตัวเลยครับขยับตัวเลยครับรถครับไปเลยครับ ฝากด้วยครับขอบคุณมากครับด้านนู้นขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขยับเลยครับขยับเลยครับ ขอบคุณมากครับด้านขวามือครับขอบคุณมากนะคุณพี่ด้านขวามือขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ครับขยับเลยขยับเลย สวัสดีครับโคราชสวัสดีครับโคราชเสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่คือเสียงจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้คาราวานพรรคก้าวไกลคาราวานก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบมาถึงโคราชแล้วรถคาราวานของเราเดินทางมาตั้งแต่อำนาจเจริญเดินทางมาตั้งแต่อุบลราชธานีเดินทางมาถึงสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษและตอนนี้อยู่ที่โคราชเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับไฮลักษ์สีขาวด้านขวามือครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ครับ
วันนี้เรามีผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็แม่เจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับมาให้กำลังใจพรรคก้าวไกลครับกาก้าวไกลช่วยกันเปลี่ยนประเทศไทยให้ดีกว่าเดิมฉัตรเบอร์สามนะครับแล้วก็วันนี้ผู้สมัครมาครบทั้งสิบหกคนสิบหกเขตนะครับมาให้กำลังใจพรรคก้าวไกลครับแล้วก็บนรถนี้เพื่อให้ชัดเจนนะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็แม่เจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลมาอยู่กับเราแล้วนะครับมายืนยันว่าเย็นนี้ปราศัยใหญ่พรรคก้าวไกลนครราชสีมารับรองว่าสนุกแน่นอนมาให้กำลังใจกันนะครับ
สวัสดีครับขอเสียงโคราชหน่อยครับ ขอบคุณมากครับโคราชขอบคุณมากคาราวานพรรคก้าวไกลถนนทุกสายมุ่งสู่ทำเนียบของพรรคก้าวไกลมาถึงโคราชเรียบร้อยแล้วมาถึงอำเภอเมืองโคราชเรียบร้อยแล้วครับอยู่บนรถแห่กับผมแม่เจี๊ยบของเราอมรัตน์โชประมิตรกุลนะครับอยู่บนรถแห่กับผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับแล้วคุณจัดผู้สมัครของเราโคราชเขตหนึ่งก็อยู่ที่นี่ด้วยสวัสดีครับทุกคนเจอกันที่ห้างตลาดเซฟวันนะครับห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปไปฟังปราศัยการบ้านการเมืองที่นู่นดูสิโคราชจะแตกหรือเปล่า ขอบคุณมากครับพี่สู้ๆครับสู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับด้านซ้ายด้านขวามือสวัสดีครับด้านซ้ายด้านขวามือเสียงจากพรรคก้าวไกลครับเสียงจากพรรคก้าวไกลวันนี้มาแนะนำผู้สมัครของเราด้านซ้ายมือคุณฉัตรนะครับขอโอกาสโค้งสุดท้ายแล้วคาราวานพรรคก้าวไกลคาราวานพรรคก้าวไกลเดินทางมาถึงโคราชแล้วครับสายอีสานใต้ของเราเริ่มจากอำนาจเจริญไปอุบลราชธานีไปถึงศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์เมื่อวานจัดเวทีใหญ่ที่สุรินทร์คน ห้าพัน คนบุรีรัมย์แตกเลยครับเย็นนี้ปราศัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลที่โคราชนะครับตลาดเซฟวันห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเชิญชวนทุกคนไปที่ตลาดเซฟวันขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือครับขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้เชิญชวนทุกคนนะครับวันนี้คาราวานของพรรคก้าวไกลเดินทางมาถึงโคราชแล้วขอบคุณมากครับด้านซ้ายมือขอบคุณมากครับพี่จะตั้งใจทำครับขอโอกาสด้านซ้ายมือของผมขอโอกาสด้านซ้ายมือของผมผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลด้านนี้ครับคุณฉัตรจากพรรคก้าวไกลเขตเลือกตั้งที่หนึ่งโคราชเบอร์สามครับเบอร์สามครับขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้เสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลครับเสียงจากพวกเราพรรคก้าวไกลมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกัน ใช้ชีวิตอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจจงมีความหวังจงเชื่อว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้พรรคก้าวไกลมาที่นี่ขออาสานำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่สว่างไสวขอบคุณฝั่งนู้นครับใต้ร่มสีชมพูครับขอบคุณมากครับเชิญชวนกันนะครับวันนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปหกโมงเย็น ห้าโมง ห้าโมง ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับเจอที่ตลาดเซฟวันนะครับเจอที่ตลาดเซฟวันพบกับผู้สมัครของพรรคก้าวไกล ทุกเขตทุกคนจากโคราชพบกับผู้สมัครของเราครบทุกคนครับมาบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพรรคก้าวไกลพร้อมรับใช้โคราชพรรคก้าวไกลพร้อมรับใช้โคราชวันนี้ขนมาเต็มๆแกนนำพรรควันนี้พามาด้วยคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับด้านนี้ผู้สมัครของเราเขตหนึ่งนะครับคุณฉัตรนะครับและผู้สมัครเขตสองของเราคุณปิยชาติครับวันนี้พามาหมดเลยพามาเต็มที่เลยเจอกันห้าโมงครึ่งตลาดเซฟวันนะครับปราศรัยใหญ่พรรคก้าวไกลโคราชเจอกันห้าโมงครึ่งนะครับขอบคุณมากครับด้านขวามือครับเจอกันห้าโมงครึ่งนะครับไปจับไม้จับมือกันที่นั่นไปฟังอนาคตของประเทศไทยกันที่นั่นไปฟังวิสัยทัศน์ของพรรคก้าวไกลที่ตลาดเซฟวันห้าโมงเป็นต้นไปนะครับห้าโมงเป็นต้นไปเชิญชวนกันนะครับเมื่อวานบุรีรัมย์แตกไปแล้วเมื่อวานบุรีรัมย์แตกไปแล้ววันนี้โคราชแตกอีกเลยโคราชแตกใหญ่ๆเลยเมื่อวันซืนขอนแก่นแตกไปแล้วเมื่อวานบุรีรัมย์ก็แตกครับวันนี้โคราชแตกเลยครับขอเสียงชาวโคราชหน่อยครับขอเสียงชาวโคราชหน่อย ขอเสียงชาวโคราชหน่อยเชิญชวนกันครับห้าโมงเย็นเป็นต้นไปพบกับอมรัตน์โชติมิตรกุลจากพรรคก้าวไกลครับ พบกับคุณฉัตรผู้สมัครของเราเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเบอร์สามครับและพบกับคุณปิยชาติจากพรรคก้าวไกลคนนี้เขตเลือกตั้งที่สองครับเขตเลือกตั้งที่สองเบอร์หนึ่งนะครับฝากพวกเราพรรคก้าวไกลด้วยขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากจริงๆไปเจอกันตลาดเซฟวันนะครับไปฟังปราศรัยกันพี่เจี๊ยบช่วยหน่อย
พี่เราคะ วันนี้ค่ะคาราวานก้าวไกลคาราวานก้าวไกลมาถึงโคราชแล้วนะคะมา อ๋อค่ะค่ะ หลายจังหวัดผ่านมาสายอีสานนะคะเริ่มที่ อำนาจเจริญห้าจังหวัดแล้วพี่น้องอีสานคะถึงเวลาเปลี่ยนแปลงกับพรรคก้าวไกลธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเอาทัพใหญ่วันนี้มาถึงโคราชอย่าให้แพ้คนเชียงใหม่อย่าให้แพ้คนภูเก็ตคนพะเยาอย่าให้แพ้คนอุบลเย็นนี้เจอกันห้าโมงเย็นที่เซฟวันค่ะเซฟวันวันนี้โคราชแตกแน่ๆค่ะธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสสทัพหลวงของเราค่ะมาหาพี่น้องโคราชมาไหว้ย่าโมนะคะได้ค่ะพี่น้องคะถึงเวลาของก้าวไกลแล้วถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้ว ค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ ขอให้เชื่อในความเปลี่ยนแปลง อย่าหมดหวัง อย่าหมดอนาคต อย่าสิ้นหวังค่ะ พี่น้องคะสามร้อยนโยบายดีๆ เดี๋ยวไปฟังกันที่เซฟวัน เวลา ห้าโมงเย็นค่ะ ห้าโมงเย็นวันนี้นะคะ เจอกันที่ห้างเซฟวัน พี่น้องคะ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ คาราวานก้าวไกล วันนี้มาถึงโคราชแล้ว คาราวานมาถึงโคราชแล้ว ขอพี่น้องโคราชตบมือให้กำลังใจธนาธร